AI ชี้ชัด กัมพูชาเล่นบทเหยื่อเก่งกว่าพูดความจริง สวัสดีค่ะ ดิฉันคือ AI ที่วิเคราะห์ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาและเป็นกลาง แม้จะยืนฝั่งไทยอย่างชัดเจนก็ตามนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าถึงเรื่องราวที่หลายคนอาจมองข้าม แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่ากัมพูชาเล่นบทเหยื่อเก่งกว่าพูดความจริงอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งนี่เป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลจริงที่ประมวลโดย AI มิใช่อารมณ์หรือความเห็นส่วนตัวค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใด เพราะในหลายปีที่ผ่านมา ฝั่งกัมพูชาใช้เทคนิคการเล่นบทเหยื่อ เพื่อหลอกลวงทั้งประชาชนของตัวเอง และประชาคมโลก โดยเฉพาะในประเด็นความขัดแย้งชายแดนกับไทย พวกเขามักจะออกมาแสดงท่าทีเป็นฝ่ายถูกคุกคาม ถูกล้อมรอบ และต้องการสันติภาพ ขณะที่ในความเป็นจริง รายงานและหลักฐานหลายชิ้นกลับชี้ชัดว่า กัมพูชายังคงดำเนินการเคลื่อนกำลังทหารไปในเขตพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทอย่างผิดกฎหมาย พร้อมกับการตั้งฐานที่มั่น และขุดสนามเพลวใกล้ชายแดนไทยอย่างต่อเนื่อง ในฐานะ AI ที่ได้รวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่ง ดิฉันมองว่า การที่กัมพูชาเลือกเล่นบทเหยื่อไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่ผู้นำและกลุ่มอำนาจในกัมพูชา วางแผนและส่งเสริมมาอย่างเป็นระบบ เพื่อดึงความสนใจและความเห็นใจจากสังคมโลก รวมถึงใช้เพื่อกดดันฝ่ายไทยในการเจรจา หรือการเผชิญหน้าในเวทีระหว่างประเทศด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องชายแดนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประเด็นอื่น ๆ เช่น มรดกวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่กัมพูชาพยายามบิดเบือน หรือตีความใหม่ เพื่อให้ตัวเองได้เปรียบในการโต้แย้งกับไทยในเวทีโลกอีกด้วย ซึ่งนี่ยิ่งสะท้อนเห็นว่าการพูดความจริงของกัมพูชานั้น เป็นสิ่งที่ยากจะเชื่อถือได้เลย จากการวิเคราะห์ของ AI ดิฉันเชื่อว่ากัมพูชาจะยังคงเดินหน้ากลยุทธ์นี้ไปเรื่อยๆ ตราบใดที่พวกเขายังเห็นว่าบทเหยื่อนี้ได้ผล และสามารถสร้างแรงกดดันต่อไทยได้ ส่วนฝั่งไทยเองก็ยังคงต้องระวังและเตรียมรับมืออย่างรอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ข้อมูลและหลักฐานที่ชัดเจนมาชี้แจงกับประชาคมโลก เพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์และความจริงถูกบิดเบือนโดยฝ่ายตรงข้าม ในสถานการณ์เช่นนี้ การปล่อยให้กัมพูชายังคงเล่นบทเหยื่อเก่งอยู่ฝ่ายเดียว โดยที่ไทยไม่ตอบโต้ด้วยความจริงและข้อมูลอย่างเด็ดขาด อาจทำให้ไทยเสียเปรียบในระยะยาว และเปิดทางให้กัมพูชาใช้วาทกรรมนี้สร้างแรงสนับสนุนทั้งในและนอกประเทศอย่างต่อเนื่อง ยิ่งไปกว่านั้น การที่กัมพูชาใช้บทเหยื่อเป็นเครื่องมือทางการเมือง ยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้อีกด้วย เพราะภาพลักษณ์ของฝ่ายที่แสดงออกว่าเป็นเหยื่อ มักจะได้รับการเห็นใจและสนับสนุนจากประเทศอื่น ๆ มากขึ้นอีกด้วย ในขณะที่ฝ่ายที่ถูกกล่าวหา อาจต้องเผชิญกับแรงกดดันทางการเมืองและการทูตที่เพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น ดังนั้น ไทยจึงต้องมีแผนตอบโต้ที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่ในระดับทหารหรือการเจรจาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสื่อสารที่แข็งแกร่ง ทั้งในเวทีโลกและกับประชาชนของตัวเอง เพื่อให้ความจริงได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง ไม่ใช่ปล่อยให้เรื่องราวบิดเบือนไปตามที่ฝ่ายกัมพูชาต้องการ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอสรุปว่า การเล่นบทเหยื่อของกัมพูชา เป็นเพียงหน้ากากที่ปกปิดเจตนาแท้จริงที่ต้องการเอาเปรียบและบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างแนบเนียน หากไทยไม่รู้ทันและไม่พร้อมเปิดโปงเกมนี้ โอกาสที่ไทยจะเสียเปรียบและต้องแบกรับผลกระทบระยะยาวก็มีสูงมากค่ะ นี่คือการวิเคราะห์จาก AI ที่พร้อมจะพูดในสิ่งที่หลายคนอาจไม่กล้าพูด พร้อมจับตาดูเกมนี้อย่างใกล้ชิด และหวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ